กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Want2playGames ฮะ สำหรับวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม World War Z นะครับสำหรับท่านใดที่ยัง ไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ ถ้าท่านใดพร้อมแล้วขอเชิญรับชมเกมนะบัดนี้ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ชิวๆ <laughs> ระดับเสียทำได้อยู่แล้ว
เนทบอกเนทกูไม่เนทบอกกูไม่มีโอเลยนะ
กูไม่มีอะไรเลยนะตัว
แม่ไม่มีก็14,000 15,000ว่าคุณ
มัน4,500คืออะไรวะ ไม่พอหรอก
ค่าโปรเจกต์เรียนก็ไปเกอะ กระหลายแล้วนะ มา
อย่างดีโปรเจกต์เรียนแม่ง4 ปี ยัง พอไหว
ลุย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  ตอนนี้ก็วิ่งวิ่งหน่อยก็ดี
วิ่งอยู่แล้ว วิ่งอย่างเดียว
อุ้ย
วิ่งเท่านั้น
โอ้โหพ่อมึง พ่อหนึ่งพ่อมา
ไหน
นั่นน่ะพ่อมาหนึ่ง
ดีครับพ่อ
หนึ่งพ่อมา
เว้งถอย
หนึ่ง
<laughs>
ไม่ทำไมพ่อทำตัวไม่น่ารักอย่างนี้นะ
หนึ่งพ่อมา
ว้ายพ่อ
เรียบร้อย โอ้โห
ใจเย็นๆสิ
เออ เวลาเล่นน่ะเปลี่ยนตัวละครด้วยนะมันจะได้ปลดล็อกไอ้ อะไรนะปลดล็อกไอ้ ประวัติประวัติส่วนตัวมันอะ
เฮ้ยนี่มันเออจังวะโอ
เออดี
ว้ายไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> จ่อขนาดเดียวมึงไม่ตาย
ไม่ก็ ระวังไอ้ตัวโดดใส่ ไปไอ้ตัวร้องอยู่ยิงไอ้ตัวร้องก่อนเดี๋ยวซอมบี้มาอีก
เดินดิเดินดิเดิน quest ดิ มาเร็ว
มาหนึ่งมาหนึ่งไปอยู่
เฮ้ยไอ้บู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 
ว้าย
บูอีกแล้วบูอีกแล้วโอ
อ่ะ ไปแล้ว
อุ้ยเยอะกูโดนไอ้สัตว์แม่งกระโดดต่อยกู
วิ่งวิ่งเร็วเดิน quest เดิน quest หน่อย quest ไม่เดินเลย
โอ้ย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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย
วู้ฮู้
ยิงเพื่อนกันเองไปหลายนัดเลยกู
แม่งมาเกาหลังให้อ้วทำไมวะ
อุ้ย อุ้ย
ขอปั๊มหน่อยขอปั๊มหน่อยขอปั๊มขอปั๊ม
อุ้ย เอเค
เอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาเล่นเลย อย่างน้อยพอเปลี่ยนปืน
มา
ถ้าเราโดนอะไรจะตาย
เข้ามาไอ้เหี้ย
เราเลือดน้อย
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่เล่น
เฮ้ยไข่ล้มวะ
โอ้ยตัวระเบิดมาตัวระเบิดมาระวัง
โอ้สวยเลย เคลียร์หมดเลย
ตามมาตามมามา
Bro Fuck damn
ไปไหนวะ
Help me
ข้างล่างนู่น
Help me
เน็ตอย่าเน็ตจะยิงจะยิงจะยิง จะไหน
อ๋อต้องอยู่ข้างหลังมัน
ใช่มันจะเป็นของเรา
โอเค
ตามมาตามมา
เกือบแล้ว
ขึ้นมาทำไม
จะพังทิ้งอยู่แล้ว เฮ้ยใครวะน่ะ
แค่แน่ ไอตัวจัม
เก่งวอร์ม วอร์ม วอร์ม ระเบิด
ตามมาตามมาตามมา
ไอ้เหี้ยมึงลีลาเยอะจังวะไอ้สัตว์เลย
Those 4 rounds were made to kill tanks.
ตรงนี้มีเอเคก็มียาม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 า
เฮ้ยเอา AK
เอาโอ้โห
เออ AK ที่แต่ง
ผมอ้วนอ่ะผมหมดแรงแล้ว
เดี๋ยว
หมดเลย
มาแล้ว
หมดเลย มึงรอดไปได้ไงวะเนี่ย
เย้ย
ผมสักมหาอุด
มาดิไอบูมาเออ
โอ้ยระเบิดโอ้โห
รู้
ปิดประตูข้างไปเลยสวย
แป๊บนึงนะขอประตูก่อน แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง
กดแล้วนะ ไปทันละกดไปแล้วบอกใจเย็น
อ่ะ มาก็ไปมาก็ไป
Heads up. I see a hider.
โอ้โห ด่านโอ้โหด่านนี้ซอมบี้โคตรเยอะดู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 หนึ่งอย่าเพิ่งนะ
โอ้
โอ้โหจิบหายแล้วหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่หรอกเข้ามาไอ้เหี้ยกูต่อให้หมดอะหมดอะเข้ามา
โอ้
เข้ามาน้องเข้ามาน้องเข้ามา
โอ้
one hit
ถ้าเป็น
one kill
โอ้
ว้ายเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ผมรับหลังเองผมรับหลังผมรับหลังอยู่ รับหลัง
ไอตัวอ้วกมา
ผมอยู่ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ผมว่าผมเอาอยู่นะ
ไอตัวอ้วกมาตัวอ้วก
โอ้ยเหี้ยอะไรพวกมึงเนี่ยโอ้ย ไม่ไหวละไม่ไหวละขอเพิ่มเลือด โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูตกกูล่วงกูล่วงนี่ปาตะโบกเลย
แม่และ
มองไม่เห็นกู
เพื่อน
มองไม่เห็นกูมันมองไม่เห็นกูไงประเด็น
โอ้ย
แล้วกูเพิ่มเลือดแล้วกูเพิ่มเลือดต่อ
มาแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยไอบูไอบูโอ้ยไอบู
แป๊บ ผมยังไม่ถึงนู่นเลย วิ่งอยู่
ไปแล้ว หนึ่งฝักต่อ
เดี๋ยวรับจบเดี๋ยวผมรับจบเองเข้ามา เยี่ย
เดี๋ยวบอดลงแป๊บนึง โอ้ยไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
ไปไงวะอ๋อ
ขึ้นมาไอ้สัตว์นี่ไอ้ไอ้ นี่ไอ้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 
โอ้โคตรเยอะเลย
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้
มาผมเดิน
ไอ้ นี่
quest มาถึงนี่แล้ว
นี่ นี่ไอ้
ทางโล่งๆทางโล่งๆพี่เดินมาได้แล้วพี่
ไอ้ ไอ้ เอา <laughs> เพลินไปหน่อย โทษทีพี่เพลินไปหน่อย เก็บ อ่ะไอ้บอทเหี้ยมึงล้มง่ายจังล่ะ
ว้ายระเบิด
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย ไปกระสุนจะหมดละ
ไอ้น้องหนึ่งไปอ่ะ
แอะแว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 ะ ตัวเหี้ยเลย
เนี่ยตามมา
โอเค เราตามไปแล้วเราไม่ไหวละเราไม่ไหวละ
เฮ้อ
โอเค
เอ้า
โดนแล้ววะ
โดนตัวอ้วกใส่
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้โหวิ่ง ถอยทับ
มาดิเมากูปะล่ะเอ้าไอ้หนึ่งตายแล้ว
ดองไปละ
ไอ้หนึ่งมันตะมิ
นี่ยิงเลยนี่
โดนอ้วกใส่
ไม่ปานีไม่ปานีทั้งนั้น โอ้มียาไหมเนี่ย อะไร
มีอยู่
โอ้นี่ไง
ปืนนี้ดีกว่า
Better than nothing.
ไหวจริง เลือดโคตรน้อย
ทำไมคนมานั่งดูเยอะ โอ้โหแป๊บนึงนะใจเย็นแป๊บนึง
ไปนั่งดูแมว
12 วิ12 วิ12
เดี๋ยวนะ เพิ่มกระสุนก่อน รอน้องหนึ่งก่อน
นี่ลูกรักมานี่
ไป
นั่นแหละลูก
A good workhorse.
โก้
มันมองมุมมองหนึ่งได้ไหม
ไว้
ไม่ได้โอ้ย
เฮ้ยปืนโคตรเท่
ไปไปไป go go go
ปืนเดียวที่เราใช้อะโคตรแรงอะ
พาราปะ
อืม
ไม่เอาดีกว่าแม็กน้อย
เฮ้ยตัวนี้มีระเบิด
เต็มเตาเปล่าเต็มเปล่าแล้ว
โอเค
เป็นบอทได้ดีจริงๆนะไอ้บอทเนี่ยมันตามเราเว้ย คอยเดินมาคู่กับเรา
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เออเอ้ยทหารทหาร เอ้ยตามทหารด้วย
นี่
อุ่นใจวะ
ในเวลายิง บอกเลยด่านเนี่ยทหารก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณได้
<laughs> อุ่นใจวะ
ไม่อุ่นเลยอะ
มีกี่ตัวทหารเนี่ย
เดี๋ยวนะ มีแค่เนี้ย
สองตัว
ลองให้ดีเออช่วยทหารด้วยนะทหารโดนตบลงกลายเป็นซอมบี้
จริงปะเนี่ยโอ้โหเหี้ย
จริง
มันจะแข่งแกร่ง
ตัวนี้
เอาใครจะเล่นปืนคกอ่ะเล่นปืนคกเด็กใครจะเล่นอ่ะ
มี มียา
สมมุติว่าใครจะต้องการยานะเดี๋ยวบอกเรานะเรามีสโมก
Electric grid is online.
มันมองไม่เห็นเราเว้ยมันจะทำให้อันนี้ได้
ผมต้องการยา
ตัวเรามันเปิดสโมกได้
อย่างมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนเลือดเจ็บเลือดน้อยอะเดี๋ยวพี่จะปาสโมก
อ๋อ <laughs> ไฟ
เอา
ต้องการ
เลย
มาละ
ยาเลย
เอาใครไม่มีใครคนเล่นปืนคกเลยเหรอ ว่าเล่นเองก็ได้วะมา โอ้เหี้ย
เอา
sorry sorry มายัง
รอมันเยอะๆก่อนค่อยยิง โอ้โหเยอะแล้วเยอะไหม <laughs>
เฮ้ยไอตัวอ้วก โอเคตายละ โอ้โหตัวระเบิด อือหือ
Lord, give me strength.
แม็กหมดแม็กหมด
เฮ้ย โอเค ต้องเรามีมาตรงเราดิมีไอ้นี่อยู่ เออ
ทหารมันทำ ทหารทำเหี้ยอะไรบ้างวะ
ทำทรง อะไรนะ <laughs> พี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ทหารทำเหี้ยอะไรบ้างวะ
เหี้ยหลายอย่างเลยนะทหารแบบ นายกก็เป็น
โอ้ยดูทหารอ๋อ
ทหาร
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
หัวทองกับมึงอะหัวทองเหรอ
ตามมาตามมาตามมา
ลูกกระสุนอยู่ไหนวะ เฮ้ยทหารก็เยอะอยู่นี่หว่าเนี่ยอยู่ในบ้านเต็มเลย
อยู่ตรงข้างเราเนี่ย นี่นี่นี่เน้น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 
แฟกันไว้ทำอะไรอ่ะ
มียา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 
เฮ้ยแจ๋วเลย
เอาแหละเอาอีกแกกูไอสัตว์เอ้ย
ตามมาตามมา
บลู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 
กู
เหี้ยโดนอ้วกใส่อีกแล้วกูโดนอ้วกอีกแล้วแม่เย็ด
กด กดดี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 
เฮ้ย ยิงแม่งเลยสัตว์
ช่วยหน่อยมาช่วยตรงนี้หน่อยต้องป้องกันคนช่วยหน่อย
ไปแล้วไปแล้วโอเค
ไม่ไหวแล้ว
บูมาบู
หนึ่งหนึ่งพอหนึ่งพอหนึ่งมาพอหนึ่งมา
บูอีกแล้ว
พ่อทำไมพ่อทำตัวงั้นน่ะโอ้ย โอ้ไม่น่ารักเลยอ่ะพ่อ
โอ้โหไอ้เหี้ยคนเยอะ
โอ้ยทหาร มึงไม่ทำเหี้ยเลย
เอาไม่ใช่นี่คนเหรอโอ้เวน ว้าย
โอ้โอ้ย
มีกล่องกระสุนไหมกล่องกระสุนอยู่ดูวะ
ตามมาหน่อยตามมาหน่อย อืม โอ้โห มาอีกอะ
ไอ้บู
มามาอีกอะ
วิ่ง
I thought he'd never go down.
โอ้โห
ผมอยากได้เลือดมากเลย
บู โอ้ย
Here, take a look at this.
ไม่เท่าไหร่หรอกมึงช้อน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
ล่วงไปแล้วจ้ะ
ไอหนึ่งร่วงไอหนึ่งร่วง
ผมเดิน
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
สะดุดขาตัวเองเฉยๆ Wake up wake up
ไปไม่กดไม่กดอีกแล้ว ขึ้นไปวน
ว้ายข้างบนบลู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 มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้อ้วกมาไอ้อ้วกมา กระสุนหมดปะ
เราก็หมดต้องไปเพิ่มเลือดละเลือดก็สุดแล้ว
ซอมบี้มาอีกแล้วซอมบี้มาอีกแล้ว
ข้างหน้าเหรอโอเค
อืม โห
ยิงไปนำเหี้ยอะไรวะน่ะ
Look out for the gas cloud!
หวยเอ้ย
ยิงคุ้มกันให้หน่อยนะ
โอ้ยเราไม่ไหวแล้วโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะ
เนี่ยตัวระเบิด
กูยิงไม่ยั้งเลยปืน
ไอ้สัตว์นั่งเขา โอ้ยไอ้เหี้ยมาหาอะไรกูอะมึงนี่รักกูนี่อย่างเงี้ยเนี่ยเออล้วงไป ตัวได้นะไอ้บู
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยล่วงมาละ เฮ้ยตามมาตามมาโดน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 
ผมอยากได้ยาชิบหายเลยวะ
โอ้
Why?
อยากเล่น
เดี๋ยวเรายิงเองปืนใหญ่
ไอ้แบม
เออ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
บล
เฮ้ยู
บลูอีกแล้ว
ไอ้บู โอ้
Take out this gas bag! I'm surrounded!
กูล็อกอีกแล้วสินะ ผมมู
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
สวยทำดี ทำดีลูกหลัก
Rest in peace.
Let's see them get past this.
ว้าว
Lord, give me strength.
เราเจ็บว่ะ แม็กหมดว่ะโอ้
เลือดจะหมดละ
โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
ตามมาตามมาตามมา
กลับไป
บลู
โหไอ้บูไมาก็เน็ตเน็ต
อุ้ย กูเหี้ยเกือบแล้ว กูหลบอุ้ย กูหลบโอ้มันล่วงไปได้หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยไม้เวฟหนึ่งว่ะ ยิงหัวยิงหัว ยิงหัวมันสวย
แม็กหมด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 
Gas bag!
ไปเข้าเต็มต้น
Gas bag is dead.
โอ้ยใครยิงวะ เจ็บ
อย่ายิง
อ่า
Where are we going?
อุ้ย
Good with that. Let them have New York.
Skip skip skip
So what's next?
เย้ถอยได้ละขึ้นเครื่องบินไปแล้ว มันขึ้นเครื่องบินไปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ทิ้งพวกเราไว้ใช่ไหม
ใช่
อีกแล้วเหรอ มันจะทิ้งพวกเราอีกแล้วเหรอ
เกมไม่ชอบทิ้งไอ้สัตว์เหมือนแบบให้พวกเรามาช่วย
เฮ้ยโคตร
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะฮะ แต่บุญที่เราทำมายังมีเรากันอยู่ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณที่รับชมรับฟังครับ บ๊ายบาย